กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีครับ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปกันที่ข่าวแรกครับ วันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสภาพการจ้างและตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ของสถานประกอบกิจการประเภทจ้างเหมาแรงงานในสถานประกอบกิจการประเภทผลิตเยื่อกระดาษ ของสถานประกอบกิจการประเภทโรงแรม จำนวน เจ็ด แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน พบปิดกิจการ จำนวน หนึ่ง แห่ง และพนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญนายจ้าง เพื่อให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม จำนวน ห้า แห่ง ทั้งนี้จะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกานางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวแจ่มการ วิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ ร่วมนัดไกล่เกลี่ยออนไลน์ คดีหมายเลขดำที่ รหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการ ประเภท ขนส่งสินค้า ยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชย ผลการเจรจาไกล่เกลี่ย คู่ความประสงค์ต่อสู้คดี ขอวันนัดพิจารณาสืบพยานโจทก์และจำเลย ในวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลจังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปด นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงแนวทาง การดำเนินการเบื้องต้นสำหรับเจ้าหน้าที่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อรองรับกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหารือแนวทาง การตรวจความปลอดภัยในการทำงานเรือประมงทะเล เฉพาะ ยี่สิบสอง จังหวัดประมงทะเล ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายนิยม สอแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม และเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางศศิธร แพงโสม นักวิชาการ แรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ เพื่อควบคุมและเฝ้าระวังให้ผู้ประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการ สามท เพื่อป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายเอทานอล การสีข้าว ร้านขายปลีกข้าวและผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสีข้าว ผลิตและการส่งไฟฟ้า ลูกจ้างรวม สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ทั้งนี้ สถานประกอบกิจการ ดังกล่าวไม่มีลูกจ้างตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ด นาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีทำบุญและฟังเทศน์บทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติบารมี ในสุจินนมัทจักรกถาเฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมในวัดท่าพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีคณะสงฆ์ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ในรอบสัปดาห์นี้ นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายพนักงานตรวจแรงงาน และพนักงานตรวจความปลอดภัย ลงพื้นที่ตรวจกำกับสถานประกอบกิจการ ประเภทโรงแรมตาม มาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ Anti Fire เพื่อให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรฐานของกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์สามทอเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยง และลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งส่งเสริมให้เข้าร่วมกิจกรรม มาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัยในจังหวัดขอนแก่น จำนวนหกแห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น แจ้งข้อกล่าวหานายจ้างประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้าและติดตั้งระบบโทรคมนาคม จำนวน สาม ราย กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ค่าชดเชย เงินประกันการทำงาน และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้คำปรึกษาลูกจ้าง นายจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทติดตั้งระบบไฟฟ้า รับเหมาก่อสร้าง ร้านอาหาร และหน่วยงานราชการ จำนวน เก้า แห่ง เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน รับคำร้อง ครเจ็ด ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายน้ำดื่ม จำนวนหนึ่งแห่งหนึ่งคน กรณีลูกจ้างทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้าง สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้าง จำนวนวนหนึ่งแห่งหนึ่งคน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง หกพันสามร้อยห้า บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงานท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือทาง YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น